และนี่คือสคริปต์ map รถไฟซอมบี้ที่ดีที่สุดและเสถียรที่สุดณตอนนี้เลยนะครับทุกคนคือสคริปต์เนี้ยเพิ่งอัปเดตมาเว้ยและสคริปต์เนี้ยใช้ได้ทั้งบนมือถือและก็บนคอมเลยนะครับไปแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับทุกคน
ฮัลโหลครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาแนะนำร้าน T-Rex Store บริการขายไก่ตันแบบตกปลาและ Blox Fruits อย่าง Blox Fruits ก็จะมีไก่ตันสุ่ม 6-7 หมัดใน ID เดียว และยังมีไก่ตันสุ่มเผ่า V4 อย่างสุดท้ายคือไก่ตันสุ่มผลในกล่อง เช่นผลเยติ จิ้งจอกและแมมมอสไม่จบเพียงเท่านี้หากใครต้องการคีย์ตัวรันดีๆต้องนึกถึงร้าน T-Rex ที่มีขายทั้งคีย์ตัวรันเว็บและ AWUP และชื่อว่ามาทั้งหมดนี้ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เว็บใต้คลิปได้เลยนะฮะ
สคริปต์เนี้ยโคตรเทพเลยนะครับคือแบบมีทั้ง ESP นะก็คือแบบจะมองเห็นซอมบี้ได้นะแล้วก็มีแบบพวก Combat ก็คือแบบสามารถแบบยิงเล็งพวกซอมบี้ได้แบบแม่นขึ้นอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีอะไรนะ มีแบบทั่วไปก็คือแบบปรับมุมกล้องก็เป็นแบบเนี้ยก็คือแบบมันจะเป็นมุมมองเท่าไรวะมุมมองที่2ที่3มันก็ถือว่าดีนะทุกคนแล้วก็แบบเผื่อแบบเกมนี้มืดก็ปรับให้มันแบบสว่างแบบสุดๆได้แล้วก็แบบ พวกอื่นๆทั่วไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับทุกคน กูไม่รู้เหมือนกันว่ากูต้องพากย์อะไรนะครับเพราะว่าเกมนี้แม่งเล่นกันทำไมไม่รู้นะครับก็แค่นี้แหละไปเจอกันใหม่คลิปหน้า